หว่างเรือกรุงเทพก็เรือเรือพิจิตร
ครับ
เออ
เที่ยวนี้ปทุมปทุมกับพิจิตรเจอกัน
เออ
ใช
ครับเที่ยวนี้
่
ออก
มาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมเที่ยวนี้เป็นเรือชิงชนะเลิศชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานกันด้วยเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือไม่หรือว่าจะมีเที่ยวที่สองเป็นการฟัดกันระหว่างเรือผันแสงผันแสงอยู่ในร่องน้ำเหมือนกันตอนนี้ผายบดผายเบียดผายเสียดผายสีตีแหลงแสงขยับขึ้นมาแล้วในขณะที่เทพวชิรวิทย์สอสอเต๋านั่งดูอยู่หน้าทีวีนั่งดูอยู่หน้าทีวีส่งเสียงเชียร์แล้วไว้เทพวชิรวิทย์ผายระเบิดระเบ้อน้ำแตกกระจุยกระจายแล้ว
กระจุยกระจายดูเที่ยวนี้ว่าใครดีกว่าใครต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดเอาไว้เรือปทุมบอกกับพิจิตรพิจิตรกับปทุมต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดปทุมอยู่ร่องน้ำสีแดงแต่พิจิตรร่องน้ำสีน้ำเงินต่างคนปทุมร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้มึงทีกูทีมึงทีกูทีพันแสงกอดคอแล้วกอดคอได้แสงได้ไม่ได้
ว่าแล้ว ว่าแล้วสองร้อยเมตรผ่านพ้นมาเข้าสามร้อยเมตรเข้าสามร้อยเมตรสุดท้ายห้าร้อยเมตรระยะระยะนี้อยู่ที่ว่าพันแสงพันแสงจะหนีพ้นหรือไม่พ้นพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อในเมื่อไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วเว้ยไอปีขึ้นมานั่นก็คือทีมงานเทพวชิรวิทย์เทพวชิรวิทย์บีบีหนีพ้นหรือไม่พ้
เรียกว่าร้อยเมตรสุดท้ายสบายสบายครับก็ถือว่าล่องน้ำน้ำเงินครับเทพวัชรวิทย์กับเรือสอสอเต่าครับกระหิวเรือสอจออดครับเรียกว่าสบายสบาย
น
อย่างนี้นะไพศาลก้อนเพชรบอกว่าเทพวัชรวิทย์ได้แต่กอดเขาไว้ว่าหนึ่งคุ้งน้ำลองวาลีที่ไหลเชี่ยวหนึ่งใจเดียวล่องนาทีที่กล่าวขวัญหนึ่งมนต์สร้างล่องนาทีที่ตะการหนึ่งทีมงานปอนำโชคโชคสะดุดีแล้วเขาก็หนีพันแสงไม่ทันแล้วครับลูกศิษย์พระพรหมหนีเข้าเส้นชัย
ครับเที่ยวนี้